วันนี้นะคะจะหาทำอะไรดี ทำไมต้องบังกล้องกันทุกคลิปเลยลูก เอ้า คลิปหาทำวันนี้นะคะ มีคนขอเข้ามานะคะ เขาบอกว่าถ้าพาแมว อุ้มแมวไปเอามือยันกำแพงนะคะ ถ้าแมวตัวไหนที่เอามือยันกำแพงเนี่ยแปลว่าแมวตัวนั้นฉลาดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่เอามือยันกำแพงเนี่ยแปลว่าแมวตัวนั้นไม่ฉลาดนะคะ น่าสนใจมาก อันนี้เคยเล่นแล้วเป็นรูปถ่ายไปแต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีพวกบันบันบีบีบูกี้บูเก้เอ้ยบูเก้มีแล้ว บันบันบีบีบูทีคบูกี้อะไรอย่างเงี้ยไบเตอร์ยังไม่ได้เล่นนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูกันว่ามีใครบ้างในบ้านหลังนี้ที่ฉลาดนะคะ เริ่มที่หมวยจีนดีไหม สาวหมวยบายูเขาฉลาดไหมอะฮะลูกรักพ่อแมวคนเนี้ย หนูฉลาดไหมลูกบายู
ฉลาดไหมลูก พอไหมลูก
พอไหมลูก
หนึ่งสองสาม
สองสาม เอาใหม่ซิเอาใหม่ซิเมื่อกี้พ่อแมวแหมะไปหรือเปล่า
หนูไม่เอาเลยเลยเหรอฮะ เอาใหม่อ๋ออาจจะมองไม่เห็นผนังเอาใหม่
เอาใหม่หนึ่งสอง
หนึ่งเห็นผนังนะ
หนึ่งสองสาม เฮ้ยนี่เห็นไหมเขายันเห็นไหม
เห็นไหม เมื่อกี้ไม่เห็นเฉยๆใช่ไหมลูก
อย่างนี้ถือว่าฉลาดเนาะและอันเนี้ยฉลาดไหมอะ ถ้าฉลาดคงไม่ฉี่ใส่วงล้อฉี่ใส่ห้องครัวปะ อ่ะจริงๆนางอาจฉลาดก็ได้นะ
ทำไมแม่วูบี้
ไหนลองสิหนึ่งสอง
เดี๋ยว อ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสามฮึบ
หนึ่งสอง สาม ไม่เอาเลยเลยลูกนะเอาใหม่ใหม่ทีให้โอกาสที
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
หนึ่งสองเดี๋ยวมองผนังก่อนหนึ่งสองสามฮึบ
หนึ่งสองสาม
เหมือนตะยันนิดนึงเนี่ยได้ปะนิดนึง
หรอ แล้วลุงคนนี้ฉลาดไหมอ่ะ
ตัวนี้ขอเร็วหน่อยนะไม่ต้องคุยเยอะหนัก
อ๋อเหรอ
หนึ่งสองสามเอ้ยโอ้โหถีบเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ย
อันนึงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้
อุ้ยอุ้ย ไม่ได้แล้วมั้ง เอาใหม่อันหนึ่งสองสามฮึบ
เอ้ยเอ้ย ถือว่าเขาฉลาดอยู่นะลุงอ่ะ
ไปอ้วนนะ
มาที่ป้าย้วยกันบ้างนะคะ ถึงหน้าตาบีน่าจะไม่ฉลาดแต่ว่าบีน่าไหนลองซิ
แต่พอปีหน้า
แต่ว่าบีน่าหนึ่งสองสามฮึบ
มองผนังไหมลูกมองผนังก่อน สอง สาม นี
แต่ว่าบีน่าฉลาดนะคะ
่ ยันเต็มเหนียวเลย
โอ้เป็นไงล่ะ
ว่าไม่ได้นะ
ใช่โอ้ มากันที่สาวน้อยบอสซัมนะคะ ทุกคนว่าบอสซัมจะเอามือยันกำแพงไหมคะแต่ตอนนี้บอสซัมหนีแล้วนะคะ
โอ้ย รู้แล้วว่าแม่จะหาทำใช่ไหมลูก
เนี่ยแม่ขอคอนเทนต์หน่อยลูกมาเร็วมา เอาบอสซัมหนึ่ง
โอ้ย ว้าย มาเลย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 หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สอง ไปหนึ่งสองหนึ่งสองสามฮึบน่าจะไม่แหละ
เอา
เอาใหม่นะใหม่ทีที หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามฮึบเฮ้ยฉลาดนะคะ
หวายได้แล้ว
อุ้มออกมาดีๆนะพ่อแมว
ได้เดี๋ยวอุ้มออกมาดีๆ
แต่คนนี้ใครเนี่ย
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เอามาดูนะคะว่าลูกชายบูเก้นะคะบูกี้สุดหล่อจะยันกำแพงไหมนะคะ อะ โมโหแล้ว
หาทำโมโหแล้ว
อันหนึ่งสองสามฮึบ
นี่ โอ้ยันแถมโกรธด้วย
ยันไม่พอจะยันหน้าพ่อแมวด้วยนะคะ
ใจเย็นๆลูก ใหม่หนึ่งสองสามนี่ชัวร์การันตีอยู่
คือ ทุกคนอาจจะไม่รู้แต่ว่าบูกี้กับพ่อแมวเขาไม่ชอบหน้ากันนะคะ เพราะพ่อแมวก็ชอบไปฟัดบูกี้นะคะ
แขนสั่นแล้วเนี่ยลูกตัวใหญ่ไป
ดูเขาแกล้งเขา ทำไมหัวส้มสภาพฟีบอย่างนั้นนะลูก อากาศร้อนแล้วผัดขนซะไม่หล่อเลย
อ้าว
ยังหล่ออยู่ไหมเนี่ยดูสภาพ <laughs> ขนหายหมดแล้วอ่ะ
หนักมากัหนักมากเร็วหานะหนึ่ง
ไม่หน ก เดี๋ยวสิเราคุยกันก่อนสิพ่อแมว
หนักอ่ะ
<laughs>
ไอ้อ้วน
ไปหนึ่งสองสาม
ไม่แล้วแหละมือไม่ได้ยันเลย
ยันนี่ไง
ไม่ยันถ้ายันต้องเอาตั้งรองเท้าสิเอามานะ
เอาไปอันนี้ อันนี้
หนัก
ไม่หนักอันหนึ่งสองสามฮึบ
หนึ่งสองสาม
อันนี้เขาเรียกว่ายันไหมอะ
เรียกว่ายันไหม ยันแหละ
หรอ
ยันแล้วกันให้
ไม่คือพ่อแมวพยายามเข้าข้างบิมสุดๆแล้วอะ
อ้าว เห็นไหมยันเนี่ยดูนะเนี่ยเห็นไหมนี่ งูหิดแล้วงูหิด
อันนี้บอสซัมหรือเปล่าอะ
มันทำเหมือนท่านผู้ชาย
หรอไหนดูหน้าสิบอสซัมเหรอคะ อันนี้ไบเตอร์นะคะเดี๋ยวมีคนเชื่อจริงนะเนี่ย ไหนไบเตอร์เป็นลูกชายบอสจัมเนี่ยหนูจะฉลาดไหมลูกฮะเห็นหนูทำบ้านพังทุกวันเลยเนี่ย
ตัวอย่างใหญ่เลยลูก
เดี๋ยวมาดูกันนะคะไบเตอร์จะเอามือยันกำแพงไหมนะคะหรือจะยันหน้าพ่อแมวก่อนนะคะ อันหนึ่งสอง
ไม่สนใจแล้วเอาใหม่
อันหนึ่งสองสามฮึบ
หนึ่งสองสาม ไม่เห็นผนังอ่ะ
อันหนึ่งสองสามฮึบ
หนึ่งสองสาม นี
อันนี้เรียกยันเหรออันนี้คือกอดกำแพงนะ
่ อุ้ยบอยเปอร์ขาดปะเนี่ย
ไบเตอร์บอกเล่นอะไรเนี่ยรำคาญ
โอ้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วงูงิด โอ้ย
ถ้าแมวอุ้มยอนหน่อยเร็ว
ข้ามมาเลยแล้วกันตัวเนี้ย ไม่ฉลาดหรอก
เฮ้ยยอนฉลาดจะตายอุ้มหน่อยเร็ว
ไม่เป็นไรข้ามมาไปตัวอื่นฮึบ ให้ความร่วมมือหน่อยลูก ฮึ แค่จะอุ้มก็เห็นสัญญาณแล้ว ฮึ
ว่า
ว่าหนัก
โอ้โหยอนบอกเล่นอะไรกันเนี่ยน่ารำคาญที่สุดเลย
ว่าเอาไป หนึ่งสองสามไปเร็วๆโอ้ย
หนึ่งสองสาม
ฉลาดแหละ ถึงจะงุนงิดไปหน่อยใช่ไหมลูก
ใครให้หาทำคอนเทนต์นี้เนี่ย
โอ้ยหนัก
อย่าให้รู้นะจะตีให้ คนต่อไปนะคะ
หนัก <laughs> เร็ว
เราต้องคุยกันถึงที่มาของชื่อเพนนีไหม
วางก่อนเลย
หนึ่งสองสามฮึบ
สาม นี
เอ้ย่ เอ้ยเป็นไงล่ะ
สังเกตว่าเพนนีสันๆไม่ใช่อะไรเพราะแมวมือ
หนึ่งสองสามฮึบเฮ้ยเป็นไงล่ะสุดยอดข้ามไปเลยได้ไหม อันเนี้ยไม่ฉลาดหรอก
ทำไมอ่ะ รู้ได้ไงไม่ได้ลองเลย
ข้ามไปเถอะแค่หน้าตาก็รู้แล้วไม่ฉลาด หนึ่งสองสาม เห็นไหมบอกแล้วไม่ฉลาดดู
เดี๋ยวไอ้อีกรอบนึงลูกไหนทำให้ดูที่ว่าหนูฉลาดทำไมหนึ่งสอง สาม
ทำไมพอแตะแล้วเสียงต้องออกด้วย
จริงเหรอไหนลองใหม่ สรุปหนูจะฉลาดหรือไม่ฉลาดอะลูก
นี่ว่าพ่อแมวสนุกแล้วจริง ศัตรูพ่อแมวอีกหนึ่งนะคะ หนุ่มน้อยบาเคทำไมผู้ชายไม่ค่อยชอบตัวเองเลยวะ
นั่นสิ
มีเสน่ห์กับสาวเหรอ ลูกชายแม่โชว์สิลูกว่าหนูฉลาดอะ
ต่อให้ฉลาดก็ไม่หล่ออยู่ดีเอาใหม่
อ้าว
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามฮึบ
ปัก
ตัวเองจงใจเอาหัวบาเคเข้าไปเลย
ไม่จริงเอาใหม่อะมองผนังลูกหนึ่งสองสาม
อันนี้พี่บีหรือบันบันอะ ดูจมูกนะคะดูจมูกโอ้จมูกไม่บาน
แต่สีเริ่มเหลืองแล้วนะตอนแรกไม่เหลือง
เป็นน้องพีบี ใช่พออากาศร้อนแล้วเหมือนสีเขาเข้มขึ้นว่านอกจากผัดขนแล้วสีก็เข้มขึ้นไหนมาดูสิคะลูกแม่บงฉลาดไหมคะ
หนึ
หนึ่งสองสามฮึบอุ้ย
่งสอง เรียกว่าฉลาดปะเมื่อกี้มีหัวโขก
ฉลาดสิ
โอ้วนฉลาดก็ได้อะเอาใหม่ใหม่ใหม่หนึ่งสองสาม
ฉลาด ฮึบโอ้
เกือบแล้ว
ฉลาดว่าไม่ได้นะ
โอเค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 
ลูกบงบงอีกหนึ่งนะคะ
เร็วหนักหนักอันนี้หนักเหมือนกันไม่ต่างเลย
เฮ้ยไม่มากหรอกจบอันนี้นะคะพ่อแมวเราก็น่าจะกล้ามขึ้นนะคะ
นี่พ่อแมวหอบอะไรทุกคนหอบแบบหอบจริงๆอ่ะ นะ
หนึ่งสองสามฮึบ
ไม่ต้องซ้ำแล้วเนาะ
ไม่ต้องแล้วแหละ แมวน้ำตัวน้อยของแม่ ผัดขนสฟิบเลยคิดว่าบับเบิ้ลจะฉลาดไหมคะทุกคน
หูลู่เลยลูกฮะ
หูลูกหรือไม่มีหูอยู่แล้วมาดูกันนะคะว่าบับเบิ้ลจะฉลาดไหมนะคะอ่ะแล้วเอาขัดขืนแล้วขัดขืนแล้ว
อุ้ย อู้อู้อู้ อู้ อู้อู้อู้
ยังถามคำเดิมนะคะใครเป็นคนขอคอนเทนต์นี้มาเนี่ย
เอาใหม่ หนึ่งสอง
สองสามฮึบ อย่างนี้เรียกว่ายันปะ
ไม่รู้ต้องเอาใหม่ ฮึบหนึ่งสองสาม ยันแหละ
ยันแหละ
ยันเนาะ
หงุดหงิดแล้วหงุดหงิดแล้วแมวน้ำหงุดหงิดแล้วอุ้ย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 
แล้ว ว้าวแบบ
คนนี้ฉลาดอยู่แล้วไม่ต้องหรอกมั้งสาวสวยบูเก้นะคะจะบอกว่าเป็นแมวที่ฉลาดที่สุดในบ้านแล้วตอนนี้ก็ได้นะนางสามารถเปิดประตูได้ทุกอย่างเลยอะแล้วตอนนี้นางก็กำลังระแวงพ่อแมวอยู่นะคะ
บินเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
เฮ้ยนี่ไงบอกแล้วว่าบูเก้ฉลาด
ไม่เชื่อเบิ้ล
บูเก้ฉลาดเดี๋ยว
โอเค
เห็นไหมว่าวีแล้วนะวีแล้ว
ฉลาดจริงเปล่า เอาไป
อันนี้จริงๆไม่ต้องลองก็ได้นะดูดิ แค่อุ้มมายังไม่ตื่นเลยอะ
ขนคอน่าเกลียดมากเลยลูก
ไหนลองซิไหนลองซิ
หนึ่งสองสามเมะ
พ่อแมวแกล้งอะ
เอาใหม่อ่ะมองผนังก่อนมองผนัง
ให้ตื่นก่อนมาให้มองผนังให้ตื่นก่อน
เดี๋ยว เอามองผนังมองผนังอ่ะ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวนี่ยันแล้วเอาใหม่เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
รำคาญ
รำคาญไง
หนึ่งสองสาม
มาที่เจ้าป่าบากีกันบ้างนะคะ เจ้าป่าที่ไม่ค่อยเหลือขนแล้วนะคะ
ร้อนนะผัดขนหมดเลย
ฉลาดไหมบากี
เอา หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามฮึบ
โอ้โห
เอ้ย
ไม่ต้องลองรอบสองแล้ว
ฉลาด ไหนอีกรอบดิ
หนึ
เผื่อ่ฟุก
งสองสาม
ฮึบเอ้ยฉลาดนะเนี่ยเอ้ยเอ้ย
นี่ไม่มีฟุก
เสริมสวยก่อนนะคะคนนี้นานๆทีจะออกกล้องนะคะโอ้โห เอาจริงแบบยิ่งโตยิ่งหน้าเหมือนบูเก้มากเลยนะ บูกี้เอ๊ะ
บุกี้อะไรหรอ
<laughs> บูทีกนะคะโอ้แม่ขอโทษไม่เรียกชื่อหนูผิดนะลูกเนอะ หลบเก่งอย่างนี้ต้องฉลาดแล้วปะ
อ่ะ
มาลอง่
หนึ งสองสาม
ฮึบ
เฮ้ยตกใจตกใจโทษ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 พ่อเสียงดังโอ้ไม่ตกใจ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 
ไม่เมื่อกี้ค่ะจะตกใจก็ได้เอาใหม่สิ
เอาใหม่ใหม่ใหม่ช้าช้าช้าหนึ่งสองสาม
ฮึบ โอเคทุกคน
หนูใช้ลูกบูเก้จริงอ่ะ
บูทีไม่ฉลาดนะคะ
ฮะ เอาไปไปไป
มาที่อดีตกำพร้าปัจจุบันกำแหงนะคะ เราหล่นมาจากทางด่วนยังรอดได้เลยแปลว่าเราต้องฉลาดปะเกี่ยวปะ
ไม่เกี่ยวอ่ะ
อาจจะเป็นแมวโง่ที่ตกทางด่วนก็ได้นะจริงๆนะอาจจะเป็นลูกแบบขุนนางหรือแบบลูกคนรวยลูกเศรษฐีอะไรอย่างเงี้ยพัดภาคมาอยู่บ้านหลังนี้ไปดูกันนะคะว่าพญาจะดันกำแพงไหมนะคะหนึ่งสองสาม
มองผนังก่อนมองผนังก่อนมองผนังก่อนเลยหนึ่งสองสาม
ไม่เมื่อกี้เขาหันมองทีวีหรือเปล่า
อ๋อโอเคโอเคเอาใหม่ใหม่ หนึ่งมองผนังเอาผนังหนึ่งสองสาม
ก็ถือว่าดันนะ
เอาใหม่อีกรอบเลยหนึ่งสองสาม
มันก้ำกึ่งเกินไปอ่ะ
เรียกว่าไม่ดันมากกว่าอันเนี้ย
เอาเป็นว่าเดากันต่อไปนะคะว่านางฉลาดหรือไม่ฉลาดนะคะ
อ้วนแล้วอ่ะ
เรียบร้อยนะคะถอยไป แม่จะปิดคลิป เอาใหม่นะคะเรียบร้อยนะคะครบหมด20ตัวนะคะเป็นคอนเทนต์ที่หาทำอีกหนึ่งคอนเทนต์นะคะใครขอเข้ามานะคะตอนนี้พ่อแมวก็นอนทา Counterpain แล้วนะคะ เอาเป็นว่าก็ดูกันเองนะคะว่าใครฉลาดหรือไม่ฉลาดยังไงก็น่าจะเห็นกันเองแล้วในคลิปเนาะบ๊ายบายบาลอนบ๊ายบายปิดคลิปหน่อย อันนี้อะไรอะพ่อแมว
คอนเทนต์
คอนเทนต์ โอ้สงสาร